สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการตั้งกล้อง Red Dot นะครับ มีหลายๆคนนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่ากล้อง Red Dot เราอาจจะต้องตั้งยังไงนะครับ ให้ยิงเข้าเป้านะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งให้นะครับนะเดี๋ยวเราลองไปทำตามกันดูครับ ตัวปรับที่เราจะใช้ก็จะมีสองจุดนะครับ ตัวข้างๆนี้เป็นการปรับซ้ายขวานะครับ ให้มันหมุนข้างๆนี้เลยนะครับ ปรับซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเราจะปรับบนล่างนะครับ ให้มันหมุนตัวนี้ครับ อยู่ข้างบนนะครับ สามารถปรับบนล่างได้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปรับนอกนะครับ เราก็จะปรับง่ายกว่านะครับ แต่รุ่นปรับในก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ประแจหมุนเอานะตรงนี้ครับ บนล่างซ้ายขวา ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตั้งตัวจุดนะครับ ให้อยู่ปลายรางเลยนะครับ นี่ครับ ปรับมาล่างสุดแบบนี้เลยนะครับ พยายามตั้งให้ตรงร่องรางที่สุดนะครับ นี่ครับ พอตรงร่องรางแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นยางแล้วลองยิงกันดูนะครับ เราก็หาเป้าขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เป็นกล่องหรือเป็นอะไรก็ได้นะ แล้วเราก็ทำจุดไว้นะครับ เพื่อเราจะใช้ตัวจุด red dot ในกล้องนะ ทาบกับตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็จะลองยิงดูนะครับ ว่าลูกมันขึ้นสูงหรือลงต่ำนะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ ไประยะที่ผมตั้งนะครับ ก็จะตั้งประมาณ สิบเก้า นะครับ ถอยออกมาจากเป้า สิบเก้า นะครับ ลองยิงดูเลยครับ นัดแรกขึ้นสูงนะครับ เรามาดูเป้ากันนะครับ เมื่อกี้ผมใช้จุด red dot นะครับ เล็งตรงนี้นะ แล้วยิงนะครับ สังเกตดูว่าแนวมันตรงแล้วนะครับนี่ แต่ว่ามันขึ้นสูงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับจุด red dot ขึ้นตามนะครับนี่ ปรับขึ้นตามเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราจะทำการปรับ red dot ขึ้นตามนะครับ red dot ขึ้นเลยครับ สักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองยิงกันดูใหม่นะ เรามาดูนัดที่สองนะครับ อันนี้ปรับจุด dot ขึ้นแล้วนะครับ ลองดู นัดที่สองก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ แนวตรงนะครับ แต่ว่าขึ้นสูงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปรับ red dot ขึ้นอีกนะครับ ปรับขึ้นจากปลายอีกนะ เดี๋ยวลองยิงดูใหม่นะครับ จากยิงนัดที่สองไปเมื่อกี้นะครับ ลูกก็ยังขึ้นสูงอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นสีเขียวนะครับ จะได้มองเห็นกันชัดขึ้นนะครับ ผมก็จะปรับ dot ขึ้นอีกนะครับนี่ ปรับขึ้นอีก ประมาณนี้นะครับ เรากะเอานะครับ ลองหมุนขึ้นดูนะครับ แล้วลองยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนัดที่สามกันนะ ไปเดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ นี่ครับ เป้าเท่านิ้วชี้นะครับ ก็เข้า ตรงแล้วนะครับเนี่ย ดูตัวเชือกนะครับ นะเป้าแค่นี้ครับถ้าโดนถ้าเป็นตัวปลานี้โดนแน่นอนนะครับ ก็นี้อาจจะปรับ ลงล่างนิดนึงนะครับเพราะลูกมันตกต่ำนะ เมื่อกี้ผมปรับเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็หมุนลงล่างนิดเดียวนะครับก็จะเข้าเป้าแล้วนะครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจตัวกล้องรุ่นปรับนอกตัวนี้นะ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ